อยากรู้ไหมวันวันหนึ่งของพ่อค้าขายรหัสเกมทำอะไร มาก็เริ่มที่เวลา 10 โมงอาบน้ำอะไรเสร็จนะครับ จัดแจงแต่งตัวใส่ถุงเท้านะครับ ออกจากห้องนะครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศนิดนึงนะครับ แล้วก็รีบเดินไปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันหมอนัดนะครับ วันนี้จะไปเปลี่ยนสียางนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างหอนี่โคตรหนาวนะครับ ก็ขึ้นมาใส่ตัวแรงไปนะครับ ไม่แรงหรอกนะครับเดิมๆนะครับ แล้วก็มานั่งกินข้าวก่อนนะครับ อันนี้ก็แถวที่คลินิกนะครับ ก็ รออาหารนะครับ แล้วก็สั่งอาหารว่างไปนะครับ อาหารว่างนี่นะครับ น้ำเปล่าแก้วเดียวนะไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่างของจริงนะกินน้ำไปก่อนนะครับ แม่ครัวกำลังทำนะครับ ก็มาครับ แล้วก็อาหารก็มาเสิร์ฟเราเป็นไข่เจียวนะครับ กุ้งสับแล้วก็ต้มยำกุ้งนะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้อยากกินมากนะครับโอ้พากไปแล้วหิวเลยเดี๋ยวต้องไปกินมากนะ ครับ ก็เฟ้นกุ้งอยู่แล้วนะครับ เอากุ้งก่อนเลยนะครับ มากุ้งมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ หม่ำอร่อย เคี้ยวนะครับ ลองดูสังเกตจากแก้มได้นะครับ ความอร่อยนะครับ ก็กินต่อครับแล้วรีบไปคลินิกดีกว่าเดี๋ยวหมอตบเอานะครับ ไปช้านี่หมอบอกมึงมัวแต่กินนะครับมาโอเคถึงคลินิกแล้วนะครับที่ Wisdom ทันตกรรมนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสียางเรียบร้อยนะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่หมอเขาเปลี่ยนนะเพราะถ้าถ่ายนะหมอเขาน่าจะเขกจริงๆนะครับ ถ้าไปถ่ายตอนนู้นนะครับ ก็เปลี่ยนสียางเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ขูดหินปูนนะครับโหเลือดซิบเลยนะครับ แล้วก็ ยังต้องมาประชุมร้านรหัสเกมต่อนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ปวดฟันก็ปวดแล้วก็มานั่งประชุมต่อนะครับคิดดู ก็ใครอาจารย์เดี๋ยวผมอยากดูรูปภาพเนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกปะอันนี้ไม่ต้องบอกนะ โคตรเจ็บปากไปเจอกัน
ผมหลงอยู่ในคุณ